ไปได้เวลาออกไปหาสำรวจพื้นที่ละ ไปเบิ่งเขาเฮ็ดงานกันดู นางจะอยู่ในฮ่มแท้ ข้างนอกมันร้อนคักส่ำใด จ้า มื้อนี้ก็งานโคกหนองนาเฮากะถือว่าใกล้สิสำเร็จลุล่วงละ ก็เริ่มต้นจากหน้าแปลงที่ถนนเลย อันนี้ก็นี่เป็นตัวบึงหนองคายค่ะ อันนี้รถแมคโครคันนี้เพิ่นก็กำลังปรับถนนจ้า ตกแต่งถนนขอบถนนให้มันมีความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยดี เฮากะมีสวนโคกหนองนาเพิ่นก็สิมีสระอยู่สามลูกจ้า กะที่ขุดสระสามลูกนี่เพื่อที่ว่าเพิ่นสิเอาดินขึ้นมาเฮ็ดถนนเฮ็ดพื้นบ้าน เพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้มันจะน้ำท่วม ปีที่แล้วน้ำท่วม แต่ว่าทุกปีก็บ่ท่วม นี่ก็รถแมคโครก็กำลังตกแต่งถนนขอบถนน แล้วก็เฮ็ดการบดอัด เหยียบไปเหยียบมาให้มันแน่น เพื่อป้องกันการนั้นพังทลายของถนนนะคะ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งโซนต่อไป นี่สระหน่วยนี่ก็ได้ยินเพิ่นว่าจะพากันเฮ็ดธนาคารใต้น้ำจ้ะ ตรงนี้เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเฮ็ดธนาคารใต้น้ำกัน ก็สิได้ขุดลงไปอีก แล้วก็เอาท่อมาฝังใส่ เป็นการอนุรักษ์น้ำ เป็นการเติมน้ำให้สั้นน้ำ ให้น้ำมันมีหลาย บ่ให้น้ำมันขาดแคลนนะจ๊ะ ธนาคารใต้น้ำ นี่ก็เดี๋ยวย่างไปเบิ่งส่วนที่สอง อันนั้นก็อีกส่วนที่สองจะเป็นอีกรถแมคโครอีกคันหนึ่ง นี่ก็เป็นจะเฮ็ดอยู่ท้ายแปลง ช่วงบริเวณตรงนี้นี่นะ ถนนน่าจะได้ละ ความเรียบความหยังละจ้ะ ความกว้างความยาวได้ละ พื้นที่กว้าง 8 เมตร นี่จะเป็นสระลูกที่สอง นี่กะลูกที่สองนี่ดินยังเอาขึ้นบ่หมดจ้ะ เดี๋ยวสิได้เอาดินขึ้นอีกลูก จะเอาไปเสริมพื้นที่ตรงนั้น ตรงที่ว่าไอ้ว่างๆอยู่หั่นกะ เพิ่นกะสิเฮ็ดแปลนปลูกบ้าน กะความสูงก็ต้องให้ได้ระดับกับถนน 2 เมตร 50 จ้ะ น่าจะประมาณพื้นที่ตรงนี้ที่ว่าสิเฮ็ดบ้านนี่น่าจะประมาณอยู่ 2 ไร่จ้ะ ดินจั่งใดก็ต้องพยายามเอาขึ้นมาให้มันได้หลายที่สุด ว่าเดี๋ยวต่อไปเฮาสิได้ คันบ่พอจั่งใด๋ ค่อยสิได้หาดินข้างนอกมาใส่อีก นี่จะเป็นงานส่วนที่สอง ที่สองก็สิอยู่ข้างหลังนี่ นี่ก็รถแมคโครก็สิทำงานกันร่วมกันกับรถดั้ม นี่ก็เสริมถนนจ้า เสริมถนนส่วนที่ว่าเฮาเอาไว้ให้รถดั้มแล่นขึ้นแล่นลง แต่นี่งานมันใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยต้องเอามาถม เพื่อที่ว่าสิได้เฮ็ดให้มันเป็นถนนระดับเดียวกัน นี่ก็แมคโครก็อยู่ข้างใต้สา เพราะว่ากำลังขุดสาชั้นที่สอง ก็รถดั้มก็สิมีอยู่สามคัน แล่นซอยกัน รถไถใส่คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งจอดอยู่